สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับขบวน 9051 แล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ลำปางก็เหลือแต่ขบวน 9051 เนี่ยนะครับ ที่เป็นรถขึ้นมาจากกรุงเทพรถโดยสารเที่ยวเดียวที่มีอยู่ณเวลานี้นะฮะทุกคน ทุกคนครับสังเกตนะฮะแค่จะนำตู้เข้ามาเก็บไว้ราง2นะครับ ก็มีการให้เจ้าหน้าที่คอยดูคอยโบกเพื่อความปลอดภัยเลยนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการเดินทางทางรถไฟนะฮะ ถึงแม้จะใช้เวลานาน แต่ความปลอดภัยสูงที่สุดในการเดินทางทางบกเลยนะครับ
แต่พี่กลัวจะสับรางไม่ทันน่ะ
อันนั้นผมว่าไม่เกี่ยวกับการเดินทางทางบกแล้วมั้งพี่ พี่ก็อยากให้เมียพี่รู้สิจ้า ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถอยนำตู้กรุงเทพลำปางมาเก็บไว้ในรางที่2นะฮะ เพื่อรอทำขบวนรถด่วนขบวน 9052 เที่ยวล่องในวันพรุ่งนี้นะครับ รถไฟไทยเป็นอะไรที่ดูไม่เบื่อนะฮะ วันนี้ได้นะต้อมหมายเลข 4150 นะครับ เครื่อง MTU อีกแล้วนะครับ จากจุดนี้ก็จะมองเห็นเครื่องตกรางกับโคม บอกสถานะของเครื่องตกรางนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่บนราง ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จะไว้จอดรถ ต่างๆนะฮะ ตอนนี้ก็ตัดตู้ทิ้งไว้ที่ลำปางไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัดตู้เอาไว้ที่ราง2เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถอยกลับเข้าไปต่อขบวนตู้ที่เหลือเพื่อจะทำขบวนต่อไปยังสถานีขุนตาลลำพูนเชียงใหม่แล้วนะครับ ออกกันมาตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ดูสัญญาณที่โคมประแจนะฮะยังไงรถก็ไม่มาทางนี้แน่ๆนะครับ และนี่ก็คือโคมประแจที่ผมว่านะครับ ตอนนี้เขาหันมาทางด้านผมนั้นเป็นรูปวงกลมนะครับ แสดงว่ารถไฟจะไม่ตรงมาทางผมแน่ๆนะฮะ รถไฟจะต้องไปอีกรางหนึ่ง ซึ่งก็คือรางทางขวามือที่ทุกคนเห็นนี่นะครับ แต่ถ้าผมมองไปทางโคมประแจอันนี้ แล้วเกิดเห็นเป็นสัญลักษณ์ขีด ตั้งตรงๆสีขาวแล้วก็ผมจะต้องรีบออกจากรางนี้นะ แสดงว่ารถจะตรงมาทางนี้แน่ๆนะครับ แล้วตรงนี้เครื่องตกรางนะครับ ก็ยังอยู่ในสถานะทำงานอยู่นะครับ ยังไงรถไฟก็ตรงมาหาผมไม่ได้นะฮะ เครื่องตกรางนั้นเอาไว้กันไม่ให้รถที่อยู่ในรางทางด้านหลังผมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตู้โบกี้ที่จอดเอาไว้นะครับ เพื่อรอทำขบวนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ให้ไหลเข้าไปในทางหลักนะครับ ซึ่งข้างหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นทางหลักที่รถไฟจะเข้าออกสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ กันไม่ให้เกิด อันตรายกับขบวนรถที่วิ่งในทางหลักนะฮะ ถ้าใครจำเรื่องเกี่ยวกับหัวรถจักร GEK นะครับ คุณปู่รวมตัวกัน 6 คันวิ่งเข้าสถานีรถไฟหัวลำโพงได้นะฮะ จะ ในเนื้อข่าวนั้นจะบอกว่าในทางที่คุณปู่จอดอยู่นั้นจริงๆก็มีเครื่องตกรางอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่วันนั้นได้ทำการเปิดไว้นะครับ ไม่ได้ปิด ก็เลยทำให้คุณปู่ทั้ง 6 วิ่งตรงเข้าสู่สถานีรถไฟหัวลำโพง เกิดโศกนาฏกรรมอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ การโดยสารก็จะนั่งกัน เบาะละคนนะฮะเขาจะเอาสกอตเทปมากากบาทเอาไว้นะครับ เบาะหนึ่งก็จะนั่ง คนเดียวนะฮะ ปกติจะนั่งหันหน้าหากัน ตอนนี้เขาก็ได้กากบาทไว้หมดแล้วครับ สำหรับเบาะบชสนะฮะโบกี้ ของรถไฟชั้น3ถ้าเป็นของตู้รถไฟชั้น2ก็จะกากบาทไว้1ที่นั่งเหมือนกันครับ ตอนนี้รถไฟก็ได้ออกจากสถานีนครลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะฮะตอนนี้ก็จะมีแต่ 9051 9052 นะครับที่จะพอถ่ายมาให้รับชมกันได้นะครับช่วงนี้การเดินทางก็ยังเป็นอะไรที่ต้องจำกัดกันอยู่นะครับ รถด่วนรถตู้นอนรถอุตราวิถีตอนนี้ก็ยังไม่มีวิ่งเลยนะฮะรถด่วนแดวูก็ยังไม่วิ่งเลยนะครับ